ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำสจิตตสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่องพยายาม อย่างยิ่งเพื่อที่จะ ละบาป ความพยายามที่จะละบาป เป็นอย่างไรในพระสูตรนี้ก็มีคำตอบ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถ้าภิกษุ พิจารณาอยู่ รู้ อย่างนี้ว่า เราเป็นผู้มีอภิชฌาอยู่โดยมาก เป็นผู้มีจิตพยาบาทอยู่ โดยมาก เป็นผู้มีถีนมิทะกุ้มรุม อยู่โดยมาก เป็นผู้มีจิต ฟุ้งซ่านอยู่โดยมาก เป็นผู้มีความสงสัย อยู่โดยมาก เป็นผู้มักโกรธอยู่โดยมาก เป็นผู้มีจิตเศร้าหมองอยู่โดยมาก เป็นผู้มีกายกระสับกระส่ายอยู่โดยมาก เป็นผู้เกลียดค้านอยู่โดยมาก เป็นผู้มีจิตไม่ตั้งมั่น อยู่โดยมาก ภิกษุนั้น ควรทำความพอใจ ความพยายาม ความอุตสาหะ ความขมักเขม้น ความไม่ท้อถอย สติและ สัมปชัญญะ ให้มีประมาณยิ่ง เพื่อละบาปอกุศลธรรมเหล่านั้น เปรียบเหมือนบุคคลผู้มีผ้าที่ถูกไฟไหม้ หรือมีศีรษะที่ถูกไฟไหม้ พึงทำความพอใจ ความพยายาม อุตสาหะ ความขมักเขม้น ความไม่ท้อถอย สติและสัมปชัญญะให้มีประมาณยิ่ง เพื่อดับไฟที่ไหม้ผ้าหรือไฟที่ไหม้ ศีรษะนั้น ข้อความเหล่านี้ มาในพระสูตร อังคุตตรนิกาย ทัศกนิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ห้าสิบเอ็ด หน้าที่ หนึ่งร้อย สิบเอ็ด พระไตรปิฎกฉบับ มหาจุฬาลงกรณ ราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา และให้ญาติโยมเป็นเครื่องประเทืองปัญญา เจริญ